รู้จักกันไหมคะทุกคน ลูกอะไรเอ่ย ทองบึ้งค่ะ เป็นตระกูลหยีอะค่ะ นี่ทุกคนต้นสูงมาก เขาบอกว่าความสูงสูงได้ถึง 60 เมตร เปลือกข้างนอกเขาว่าจะเป็นเหมือนกำมะหยี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ จะเป็นสีดำออกกำมะหยี่เลย จะสะท้อนแสงด้วย นี่วันนี้เก็บมาได้แค่นี้ มันร่วงลงมาจากต้น เก็บมา ถ้าอยากได้จริงๆต้องขึ้นค่ะ แต่ไม่ไหวสูงจัด นี่ค่ะ มาดูเนื้อข้างในกัน นี่ค่ะ ลักษณะเนื้อเขาก็เหมือนลูกหยีค่ะ แต่รสชาติต่างกัน อันนี้จะออกหวาน หวานอมเปรี้ยว ติดหวานมากกว่าเปรี้ยว เหมือนลูกหยีก็คือติดเปรี้ยวไปเลย แต่อันนี้ติดหวานอร่อยค่ะ นานๆกินทีเนาะ อยากบอกว่าอร่อยอะค่ะทุกคน หากินยากมาก ไม่ค่อยมีแล้ว ไปเจอมาต้นหนึ่ง แล้วนานๆจะเป็นลูกมากต้นนี้ ไม่ค่อยได้เห็นลูกอะค่ะ วันนี้ไปเก็บยาง แล้วไปเจอเขาร่วงลงมาข้างล่าง ก็เลยไปหา แต่ได้ไม่เยอะ ถ้าอยากได้จริงๆก็คือต้องขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะเปลือกของเขาก็คือจะหนากว่าลูกหยีเยอะค่ะ หนามาก นี่เม็ดก็เหมือนลูกหยีทุกอย่างค่ะ